ได้ส่วนลดก็คือได้ส่วนลด1,000 บาทพร้อมติดฟิล์มรอบคันค่ะ
1,000 บาทเหลือเท่าไหร่ พี่เป็นไงพี่พรมาเห็นรถตัวจริงแล้ว
ตรงตามปก
ตรงตามปกเนาะ
ใช่ค่ะ
ของเชฟโซนิกเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ FC ทุกท่านผมบอกแล้วว่า เห็นชอบ โอนนะครับถึงจะได้รถเพราะทำไม เชฟโซนิกเรา เพิ่งลงไปเนาะแป๊บเดียวยังไม่ถึงชั่วโมงนะคุณพี่ชื่ออะไรนะครับชื่อเล่นชื่ออะไร
พี่พรค่ะ
พี่พรก็โอนจองมาเลยแล้ววันนี้ก็มาดูรถตัวจริงพี่พรอยู่ที่ไหนอะครับ
อยู่ปากเกร็ดค่ะ
ปากเกร็ดเห็นมีเต็นท์รถเป็นร้อยเลย
โอ้เยอะมาก
แต่ก็ยังข้ามมาหาผมเนาะ
ถูกต้องค่ะ
นั่งดู
ไม่ถึง5 นาที
ไม่ถึง5 นาที
ใช่ค่ะ
รีบจองเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงครับภาพรวมมาเห็นที่เต็นท์ผมแล้วเป็นไงครับโอเคไหม
โอเครถเยอะค่ะรถเยอะ
และ
รถสวยๆเยอะค่ะ
สวยๆเยอะเนาะแล้ว
ค่ะ
ก็ทำออกมาแล้วอย่างที่ถ่ายรูปรีวิวไปตรงเนาะ
ตรงค่ะตรงค่ะตรงปกค่ะ
มาถึงแล้วได้ส่วนลดอะไรบ้างไหมพี่พร
ได้ส่วนลดก็คือได้ส่วนลด1,000 บาทพร้อมติดฟิล์ม
1,000 บาทเหลือเท่าไหร่เป็นเหลือเป็น
88
88นะครับจาก89ไม่ใช่889นะครับเหลือ 88 แล้วแถม
ค่ะ แต่8 แล้วก็ติดฟิล์มรอบคันค่ะ
ผมแถมอะไรให้ พี่พรบอกว่า ขอฟิล์มรอบคันจริงๆแล้วขอฟิล์มรอบคันเนี่ย แป้นอนดึกก็แทบจะไม่เหลืออะไรอยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรเพื่อ FC มาหากันแล้วต้องได้จัดฟิล์มรอบคันไปให้เลยนะครับสำหรับเชฟโซนิกคันสีขาวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝากถึง FC ทุกท่านนะครับเวลาเห็นแล้วชอบรีบโอนรีบจองนะครับจะได้ใช้รถเนาะ